สวัสดีครับ สามสิบเอ็ด Plants นะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องอาต้นไม้ใหม่นะครับ เพิ่งได้มาเมื่อ เมื่อวานเลยนะครับ ที่แรกว่าจะแกะตั้งแต่กลางคืนแล้ว ไหนๆก็มาแกะให้เพื่อนๆดู พร้อมๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าข้างในจะเป็นต้นอะไรนะครับ ต้องค่อยๆแกะนะครับ เพราะว่าคนที่ขายมา แพ็คดีมากนะครับ แล้วก็เหมือนเขามีลูกน้อยด้วยนะครับ คือต้นนี้แกะให้ระวังกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆแกะไป การผิดพลาดครั้งเดียวมันมูลค่ามัน เสียไปเยอะนะฮะ ครับผม นี่ก็คือ Colocasia Kona coffee นะครับ เนี่ย มีลูกน้อยมาด้วยนะครับ พี่คนขายก็ใจดี มีลูกน้อยมาด้วย ใบจะเป็นเหมือนดำๆด้านๆนะครับ ออกกลมๆหน่อย ก็สีเหมือน สีเหมือนกาแฟเหมือนชื่อเขาแหละครับ ใบใหม่ที่ออกมาก็จะเป็นสีเขียวเหมือน พวก แบล็คคอรัล แบล็คริปเปิล ทั่วไปนะครับ แต่พอ เริ่มนะครับ โดนแสงแดดก็จะออกเป็นสี เข้มมากขึ้นนะครับ ลำต้นก็จะออกเป็นสีน้ำตาลนะครับ ต้นเล็กก็ประมาณสักอาทิตย์ก็ น่าจะเก็บได้แล้วครับ นี่แหละฮะ ข้อดีของการซื้อต้นไม้ที่ กึ่งไซส์แม่นะครับ เอามาวางไว้สักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็จะตัดชำแล้วก็แบ่งขายได้ ก็เหมือนต้น <laughs> ได้ต้นนี้มาฟรีเลยนะฮะ ขายในมูลค่าที่เท่ากันกับต้นนี้นะฮะ อันนี้ก็เหมือนได้ฟรีมาเลย ซื้อต้นไม้นะครับ กลุ่ม Colocasia นะครับ ผมแนะนำให้ซื้อต้น ไซส์แม่หรือว่าแม่แรกไปเลยนะครับ เพราะว่าจะคืนทุนเร็วมากเลยครับ ต่างจาก ซื้อจากต้นเล็กที่เป็นหน่อประมาณนี้ ก็จะช้านะครับ เพราะว่ากว่าที่เขาจะแตกใบ น้อยใบใหญ่ขึ้นมาก็ เสียเวลาไปหลายเดือนเหมือนกันครับ คลิปหน้าผมมีเปิดไม้ rare item หนึ่งตัวนะครับ ที่ผมได้มา ซึ่ง หายากเย็นมาก คนไม่อยากปล่อยกันนะฮะ เป็น rare item ที่คนยังไม่รู้จัก อย่างกว้างขวางนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นต้นอะไรนะครับ ก็ นี่นะฮะ Kona coffee นะฮะ สวัสดีครับ